จะดีไม่น้อย ถ้าตระกูล Land Cruiser จะมาพร้อมกับระบบไฮบริด โดยจะนำร่องด้วยรุ่นหรูอย่าง LX มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร ณ เวลานี้ต้องเรียกว่าตัวเลขของขุมพลังยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแค่กำลังรวมที่จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม แรงม้า พี เอส หรือถ้าเป็นแรงม้า เอช พี อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว พร้อมกับแรงบิด เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์นั้นก็จะมาเป็นแบบเบนซินเทอร์โบคู่ สามจุดสี่ ลิตรในฝั่งอเมริกา และ สามจุดห้า ลิตรในตลาดโลก ถ้าว่ากันตามตรงมันก็คือ i-Force Max ใน Tundra และ Sequoia นั่นเอง ซึ่งจะมีเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แน่นอนว่ารถคันนี้สร้างบนพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ เค ที่จะมีการรองรับระบบไฮบริด ดังนั้นจึงต้องมีการจัดระบบกันใหม่ โดยจะมีชิ้นส่วนต่างๆที่จะอยู่ที่ด้านหน้าเป็นหลัก ส่วนตรงกลางก็จะเป็นระบบส่งกำลัง ส่วนแบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านหลังสุด แน่นอนว่าออกแบบให้กันน้ำได้ดีเยี่ยมเป็นพิเศษ เพราะว่ารถคันนี้ออกแบบให้เน้นลุยแบบหนักๆได้นั่นเอง ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกของรถ Body on Frame ที่จะมีระบบไฮบริด ดังนั้นจึงต้องมีการปรับปรุง layout กันชุดใหญ่ ส่วนระบบ Diff Lock นั้นไม่ต้องห่วงครับ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังครบเลย แต่ทั้งนี้การขับขี่จะมีการปรับปรุงให้ดีกว่ารุ่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นจุดยึดตามมาตรวัดและเบาะนั่งที่จะรองรับการใช้งานที่ทนทานขึ้น พร้อมกับช่วงล่างแบบแปรผัน เอ วี เอส ที่จะทำงานได้ดีกว่าเดิม ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ Lexus Safety System สามจุดศูนย์ ซึ่งเทียบเท่ากับ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นั้น ก็จะมาพร้อมกับระบบป้องกันการชนเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง Proactive Driving Assist รวมไปถึงระบบตรวจจับสายตาที่จะลิงก์ไปกับระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนรถออกนอกเลน ส่วน Lexus Teammate ที่จะมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ และก็ควบคุมผ่านมือถือได้กับระบบช่วยขับขี่ทางไกล แน่นอนว่าไม่พลาดครับ มีมาให้เช่นกัน ส่วนการตกแต่งภายนอกก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชัน Overtrail ที่จะเน้นเอาใจสายลุยเหมือนกับ เอ็น เอ็กซ์ ที่เล่าไปก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับสีทราย Moon Desert พร้อมกับการตกแต่งสีดำรอบคัน รวมไปถึงล้ออัลลอยที่จะมีขนาดเล็ก แต่ยางนั้นไซส์ใหญ่เลยนะครับ ส่วนเบาะนั่งก็จะมาพร้อมกับสีดำตัดกับสีเบจที่ดูหรูหรา และดูลุยไปในเวลาเดียวกัน ปิดท้ายด้วยภายในห้องโดยสารที่จะมีการอัปเกรดตั้งแต่มาตรวัดเป็นแบบจอสีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว กราฟิกนั้นก็จะมาเป็นแบบพิมพ์นิยม และเนื่องจากทางเลือกไฮบริดเพิ่มเข้ามา คันเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าก็จะมาติดตั้งเฉพาะรุ่นดังกล่าวเท่านั้น ยังไม่พอครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย จากเดิมด้านหลังก็จะมีกำลังไฟแรงกว่าด้านหน้า คราวนี้ด้านหน้าก็จะมีการอัปเกรดให้แรงเท่ากับด้านหลังแล้ว ยังไม่พอเบาะฝั่งผู้โดยสารก็จะมาเป็นแบบถุงลม ปรับฟังก์ชันการนวดได้ตามใจชอบอีกด้วย โดยรถรุ่นดังกล่าวจะเริ่มจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเมืองไทยต้องมาลุ้นกันว่าจะเอาเข้ามาขายหรือไม่ เพราะดูท่าทางกระแสความนิยมของรถรุ่นนี้ รวมไปถึง Land Cruiser สามร้อย ก็นิยมไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ